แกเลียนแบบฉัน พอกัน ทุบเลยเจ็บเหมือนกัน เฮ้ยทำทำอะไรหลักฐาน ร้อยนาทีต่อมา เออ จงมา ข้าวโพดแมนร่างโกรธ แกตาย แกคิดว่าฉันจะชนะทุกทีหรือไงฉันพูดกับมันโง่ แกเจออาวุธที่โหดที่สุด นี่แหละอาวุธที่โหดที่สุด ลูกน้องข้าวโพดแมนออกมาให้หมดเลย พวกเราสามสุดยอดแตงโม ข้าวโพดแมนไม่ใช่ผัก มัดซีเรียส ข้าวโพดแมนชนะตี กดมาลองเบอร์เซอร์ ข้าพเจ้า ลองกระโดดไปดูมันหน่อยดิ
The world of Nemo Koenig, where the most intense battle.
เออ ไม่ได้เราเป็นพื้นที่ ไปทางนั้นเลย โอ้ ศพใครมันอะ ลูกน้องฉันนี่หว่า เบอร์เกอร์ สุดยอดเบอร์เกอร์ โอ้ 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 เครื่องทรมาน เอาเอามาสองคนเลยแล้วกัน ข้าวโพดแมน กับ สมชายนะ รักษา สู้ จึง ยุย